สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาปล่อยสกุชี่นะคะเริ่มอันแรกเลยเนาะ อันแรกเป็น แพ็กเกจเป็นใสๆอย่างนี้เลยนะคะเป็นตัวนี้นะคะเป็น ซินนามอนนะคะมีแท็ก มีลายเส้นนะคะมีตำหนิอันนี้ปล่อย100 บาทนะคะ มีแค่ตรงหัวมันตรงนี้นะคะ นุ่มนะคะสโลว์นิดนึงนะ100 บาทนะคะ ไปเป็นบิ๊กพีชนะคะแพ็กเกจนะคะปิดไม่ได้นะ แพ็กเกจยับนะคะ ตัวสกุชี่นะคะตำหนิ นี่ก็เป็นสกุชี่ที่ตำหนิเยอะที่สุดในสกุชี่เรานะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะก็ขอคนที่รับตำหนิได้นะคะ ปล่อยในราคา8 <laughs> ไม่ใช่800 580 บาทนะคะ580 บาท นะ580 บาทนุ่มสโลว์นะคะ พร้อมแพ็กเกจนะคะ580 บาทส่งฟรีรทบนะคะ ต่อไปค่ะเป็น นี่นะคะเป็นขวดนมไอบูมแพ็กเกจยับแต่ไม่ยับเท่า ไม่ยับเท่าพีชนะคะ นี่นะคะเป็นแพ็กเกจมัน ตัวสกุชี่นะคะสีชมพู เดี๋ยวนี้เขาขายกัน 1,500 นะคะอันนี้เราปล่อยในราคา950 บาทนะ ตรงนั้นก็จะเป็นรอยแตกอย่างนี้นะคะ ลายเส้น อัน พีชก็มีลายเส้นนะคะอันนี้ ตรงจุกนมตรงนี้ไม่มี เอ้ยมีตำหนินิดนึง ขาย950 บาทนะ นุ่มสโลว์ไม่ค่อยมีตำหนิเยอะเท่าไหร่นะ ก็ หมดแล้วนะคะของที่เราปล่อยในวันนี้นะ ก็ มีแค่3อย่างนะคะ ถ้าใครสั่ง ก็อาจจะมีของแถมให้นะคะ แต่ยังไม่บอกนะคะว่าของแถมเป็นอะไรก็ใครที่อยากได้หรือว่า อยากซื้อนะคะก็ติดต่อได้ใน ID Line นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไว้ด้านล่างหรือใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ